คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลค่ะก็บอกว่ามั่นใจว่ารอดนะคะและไม่มีแผนสำรองหรือการเตรียมความพร้อมของวิปรัฐบาลเลยถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีของคุณเศรษฐาปมการตั้งคุณพิชิตชื่นบานก็บอกว่าไม่ได้มีแผนสำรองอะไรเพราะว่ามั่นใจมากว่าคดีของนายกรัฐมนตรีจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเพราะนายกรัฐมนตรีได้ดำเนินการทุกอย่างถูกต้องผ่านการหารือจากทุกฝ่ายแล้วก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นและไม่มีแผนสำรองใดๆค่ะ
แผนสำรองเพราะพวกเรามั่นใจมาก วันนี้เลขาพรรคมาด้วยเนี่ยยืนยันได้ว่ามั่นใจคดีท่านนายกเศรษฐาไม่มีอะไรนะเชื่อว่าท่านได้ทำถูกต้องได้หารือทุกฝ่ายแล้วนะฮะเพราะนั้นก็ว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมเราไม่ได้กังวลใดๆทั้งสิ้นและไม่มีแผนสำรองเลยเลย
ผิดโดยสุจริต
ก็ก็ก็เป็นความสุจริตของท่านนายกเพราะท่านไม่ได้ทำเองแล้วก็มีการหารือหลายฝ่ายนะฮะแม้แต่กฤษฎีกาก็ได้หารือแล้วนะในเมื่อมีปัญหาก็วาดไปตามกระบวนการยุติธรรมนะพวกเราก็มีความมั่นใจว่าท่านนายกบริสุทธิ์และสามารถทำงานให้พี่น้องประชาชนต่อไปได้
สื่อมวลชนยังถามถึงคดีที่จะเกิดก่อนหน้าก็คือการอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในวันที่เจ็ดสิงหาคมนะคะคุณวิสุทธิ์ปฏิเสธที่จะตอบถึงประเด็นนี้นะก็ที่ถามก็เพราะว่ามันจะเกี่ยวพันกับตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรไงเพราะว่าคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งเนี่ยเข้าข่ายอาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองถ้าเกิดว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบก้าวไกลนะคะท่านบอกว่าเดี๋ยวรอไปตามกระบวนการละกันเพราะเหตุมันยังไม่เกิดไม่อยากจะก้าวก่ายไปถึงพรรคการเมืองอื่นเมื่อถึงเวลาเกิดปัญหาขึ้นจริงก็คงจะพิจารณาตามความเหมาะสมตามสัดส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐก็จะมาพูดอะไรตอนนี้ไม่ได้แล้วก็คือต้องหารือพรรคร่วมรัฐบาลก่อนว่างั้นนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะคุณวิสุทธิ์ยังพูดถึงกรณีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติมในวาระสองวาระสามนะคะก็บอกว่าเป็นงบที่สำคัญก็อยากให้งบผ่านโดยเร็วเพื่อให้งบนั้นถึงมือประชาชนค่ะ
ครับ <coughs> หลายเรื่องหลายราว
ค่ะ
นะครับ ก็เอ๊ะก้าวไกลก็คงไม่ต้องอะไร เพราะยังไม่ถึงตอนนี้นี่จริงๆนักข่าวถามไปถึงนู่นเลยนะหมออ๋อง
อืมใช่
รองประธานเพราะถ้าเกิดมีประเด็นตอนนั้นหมออ๋องเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่จะโดนหางเลขไหม
ค่ะ ก็ ใช่ก็บอกว่าคือทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไม่สามารถที่จะพูดได้ในเวลานี้
ครับ
ถ้าเกิดว่าโดนจริงๆก็ต้องโดนหางเลขด้วยเหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยพรรคเพื่อไทยมาตัดสินคนเดียวไม่ได้ไงพรรคร่วมรัฐบาลมีสสกี่คนน่ะอยู่ในอยู่ในสภา
เออ อ่า คือ ถ้าพูดแบบคลุมคลุมคลุมนะ
ค่ะ
ต้องทั้งสภาจะว่ายังไงแต่สุดท้ายแล้วคือคือถ้าต้องถ้านะถ้านะครับถ้าต้องโหวตเลือกใหม่ยังไงเสียงรัฐบาลก็มากกว่าอยู่แล้วก็เลยอาจจะเรียกว่าไม่ต้องกังวลไปก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ